เดี๋ยวข้าพเจ้าจะแบ่งปันในเช้าวันนี้นะคะใน พระธรรม1เธสะโลนิกาบทที่5นะคะข้อ16ถึง18นะคะในเรื่องของลักษณะของคริสเตียนที่ดีและสวยงามนะคะในพระธรรม1เธสะโลนิกา บทที่5ข้อ16 18ได้กล่าวไว้ว่าจงชื่นบานอยู่เสมอจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอจงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย เอเมนค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะคะในเรื่องของลักษณะของคริสเตียนที่ดีและสวยงามพี่น้องที่รักคะธรรมชาติของมนุษย์แล้วเนี่ยทุกคนชอบความดีและความสวยงามใช่ไหมคะพระเจ้าเองก็ทรงเห็นว่าสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นแล้วว่าดีนะคะความสวยงามแท้เนี่ยไม่ได้อยู่ที่รูปร่างภายนอกแต่อยู่ที่ใจและชีวิตประจำวันเรามักจะพูดว่าคนนั้นมีจิตใจที่สวยงามคนนู้นมีชีวิตที่สวยงามหรือดำเนินชีวิตอย่างสวยงามความจริงเนี่ยความสวยงามจิตในฝ่ายจิตวิญญาณก็เช่นเดียวกันนะคะพระวจนะของพระเจ้าสำหรับวันนี้เป็นส่วนหนึ่งของจดหมายที่อาจารย์เปาโลส่งไปคริสตจักรเทสะโลนิกา <coughs> ซึ่งได้รับความยากลำบาก และถูกข่มเหงอย่างหนัก คำตักเตือนเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวของผู้เชื่อ เป็นพื้นฐานนะคะของชีวิตคริสเตียนที่แสดงให้เห็นว่าลักษณะของชีวิต คริสเตียนที่สวยงามเป็นอย่างไร ใครเป็นคริสเตียนที่สวยงามและเป็นคริสเตียนที่มีความสุข ใน พระคัมภีร์3ข้อนี้เราจะเห็นถึงความปรารถนาของอาจารย์เปาโลที่มีต่อคริสเตียนในเมืองเทสะโลนิกาไม่เพียงความปรารถนาของอาจารย์เปาโลเท่านั้นนะคะ แต่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าผู้ทรงเลือกเราแต่ละคนให้เป็นคริสเตียนที่สวยงามสวยงามจริงๆในพระธรรมเอเฟซัสบทที่1ข้อที่4พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่ก่อน ที่จะเริ่มตั้งโลก เพื่อเราจะบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิในสายพระเนตรของพระองค์คำว่าบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิหมายถึงดีสวยงามนะคะหรือน่ารักในสายพระเนตรของพระเจ้า <coughs> ถ้าเป็นเช่นนั้นลักษณะชีวิตของคริสเตียนที่ดีที่สวยงามจะเป็นอย่างไรนะประการที่หนึ่งก็คือต้องเป็นคริสเตียนที่ชื่นบานอยู่เสมอนะคะบอกกับตัวเราเองว่าชื่นบานอยู่เสมอนะคะความชื่นบานแท้ไม่ได้เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่เราสร้างขึ้นมานะคะแต่เป็นอารมณ์ความรู้สึกที่ประจักษ์แจ้งซึ่งคนที่เชื่อในพระเยซูเนี่ยคนที่ได้รับความรอดได้รับการรักษาความเจ็บปวดทั้งฝ่ายร่างกายและจิตใจมักจะเจอความชื่นบานแท้คนที่ไม่เป็นคริสเตียนเขาก็ชื่นบานได้นะคะแต่จะพึ่งสิ่งแวดล้อมและวัตถุแต่สิ่งเหล่านี้ไม่แน่นอนเปลี่ยนไปเรื่อยๆดังนั้นบางครั้งอาจจะมีความชื่นบานนะบางครั้งไม่มีแต่คริสเตียนเราเนี่ยชื่นชมยินดีอยู่เสมอเอเมนไหมคะโดยพึ่งอาศัยพระเยซูคริสต์และไม่มีใครที่จะเอาความชื่นบานไปจากเราได้ อาจารย์เปาโลได้ชื่นบานอยู่เสมอ แม้เมื่อถูกจำจองอยู่ในคุกเพราะอะไรคะคงมีเหตุผลสองอย่างก็คือ 1. ได้อยู่ในพระเยซูคริสต์เพราะในฟิลิปปีบท4ข้อ10อาจารย์เปาโลได้กล่าวไว้ว่าข้าพเจ้ามีใจชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างยิ่ง <coughs> 2ก็คือ ได้อยู่ในหัวใจแห่งความรักของธรรมิกชน และในข้อเดียวกันอาจารย์เปาโลกล่าวต่อไปว่าในที่สุดนี้ก็ได้ฟื้นการระลึกถึงข้าพเจ้าอีกท่านคิดถึงข้าพเจ้าจริงๆมีตัวอย่าง นะคะมีตัวอย่าง แม่ลูกคู่หนึ่ง ไปหาหมอศัลยแพทย์นะคะ แล้วก็นั่งอยู่โดยที่ไม่ได้พูดอะไรสักระยะหนึ่งนะต่อมา แม่ก็ได้เริ่มพูดกับคุณหมอนะคะบอกว่าคุณหมอคะ ลูกสาวของฉันกำลังจะแต่งงานในเร็วๆนี้แต่ลูกสาวได้รับบาดเจ็บเมื่อเขาเป็นเด็ก ได้ผ่าตัดมาหลายครั้งละแล้วก็นิ้วอื่นๆไม่เป็นไรแต่นิ้วนางที่จะใส่แหวนเมื่อแต่งงานต้องใส่แหวนใช่ไหมคะแต่ไม่มีนิ้วนางที่จะใส่แหวน คุณหมอคะขอตัดนิ้วของฉันไปทำนิ้วนางให้แก่ลูกสาวคุณหมอได้ฟัง ก็อึ้งไป พักหนึ่งพูดไม่ออกซาบซึ้งในความรักของแม่นะคะในที่สุดนะคะก็ได้ทำตามที่คำขอร้องของแม่ ทุกครั้งที่ลูกสาวได้เห็นนิ้วของตน นะ ก็ไม่สามารถลืมความรักของคุณแม่ไปได้ พี่น้องที่รักคะยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดความรักของพระเยซูคริสต์นั้นยิ่งใหญ่กว่าพระองค์ได้ทรงถูกตรึงที่กางเขนและได้เสียสละ ชีวิตของพระองค์ทั้งหมด เพื่อการไถ่บาปของเราเพราะว่าพระองค์ทรงรักเราถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่บริสุทธิ์ไม่น่ารักนะไม่สะอาดไม่สัตย์ซื่อหรือไม่ดีเท่าที่ควรแต่พระองค์ก็ยังทรงสถิตอยู่กับเรา มีหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ เลสคาร์เตอร์นะคะได้เขียนไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งบอกว่าพระคริสต์ในคุณพระเยซูอยู่กับเราเมื่อเราคิดถึงพระเยซูเนี่ย <coughs> ผู้ทรงสถิตอยู่กับเราทุกเวลาเราสามารถดีใจและชื่นใจได้ทุกเวลา หรือมีอีกคำหนึ่งที่น่าคิดนะคะก็คือคำว่าอยู่เสมออาจารย์เปาโล ได้ให้เราชื่นบานอยู่เสมอเพราะว่าความชื่นบานของคริสเตียนเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดด้วยอะไรเลยคนที่แน่ใจว่าพระเยซูทรงสถิตอยู่กับเขาเนี่ยและเขาอยู่ในพระเยซูเหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลสามารถที่จะชื่นชมยินดีอยู่เสมอได้เพราะว่าความชื่นบานของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมหรือวัตถุแต่ขึ้นอยู่กับพระเยซูคริสต์ผู้ทรงพระชนอยู่ต่างหากนะพระองค์ผู้ทรงพระเยซูคริสต์ผู้ทรง พระชนอยู่กับเราตลอดเวลาตลอดกาล ถึงอย่างไรก็ตามพี่น้องที่รักคะคนที่อยู่ห่างไกลจากพระเยซูเนี่ยได้สูญเสียความชื่นบานไป คนที่อยู่ห่างไกลจากหัวใจแห่งความรักของธรรมิกชนก็ได้สูญเสียความชื่นบานไปด้วยเช่นกันแล้วชีวิตของเขาจะไม่มีความสุขที่แท้เลย มีใครบ้างคะที่วันนี้เริ่มรู้สึกว่าขาดความชื่นบาน ขาดความชื่นชมยินดีนะคะให้เรากลับมาหาพระเยซูแล้วความชื่นบานจะกลับมาด้วยเพราะว่าเมื่อเราอยู่ในพระเยซูและอยู่ในหัวใจแห่งความรักธรรมิกชนเมื่อเราอยู่ในคริสตจักรและอยู่ในหัวใจของบรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้าเราจะเป็นคนที่มีความสุขและเต็มไปด้วยความชื่นบานนะประการที่2ก็คือต้องเป็นคริสเตียนที่อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอนะคะไม่เพียงแค่ชื่นบานอยู่เสมอเท่านั้นแต่เราต้องเป็นคริสเตียนที่อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอเราไม่สามารถใช้เวลาทั้งหมดของเราในการคุกเข่าลงอธิษฐานกับพระเจ้าได้นะคะ ตลอดเวลาแต่เราสามารถที่จะใช้เวลาของเราทั้งหมดเนี่ยในการไว้วางใจในพระองค์ได้โดยการยอมรับว่าพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราไม่ว่าเราจะ อยู่ที่ไหนก็ตามและโดยการยอมจำนนให้ชีวิตของเราต่อพระเจ้าและพร้อมที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์การอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอเนี่ยหมายถึงให้เราดำเนินชีวิตด้วยการสนทนากับพระเจ้าพูดคุยกับพระองค์เจ้าของสวรรค์เนี่ยอยากจะพูดคุยกับเราทุกวันเลยนะเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ เจ้าของสวรรค์อยากจะพูดคุยกับเรานะคะอยากจะ รู้เรื่องราวในชีวิตของเราว่าวันนี้เรามีความสุขไหมเรามีความทุกข์ไหมเรามีอะไรที่อยากจะ บอกความในใจของเรากับพระองค์ไหมมีอะไรที่อยากจะให้นะคะพระองค์ช่วยเหลือไหมนะ เป็นความรู้สึกว่าทำให้เรามีความรู้สึกอบอุ่นนะคะบางครั้งนี่ซาบซึ้งในพระคุณความรักของพระองค์จนน้ำตาไหลนะคะในพระคุณความรักของพระเจ้าที่ทรงมีต่อเรา แล้วก็พระองค์ทรงพร้อมนะคะ <coughs> และยินดีมากๆที่จะฟังจากเราไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามพระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าที่พร้อมที่จะฟังเราทุกเรื่องแม้กระทั่งความลับนะคะที่ซ่อนอยู่ในจิตใจลึกๆของเราที่เราไม่สามารถบอกใครได้นะคะ พี่น้องลองนึกภาพถึงการรดน้ำต้นไม้ดูนะคะ การอธิษฐานเนี่ยเป็นเหมือนน้ำที่ทำให้ต้นไม้เนี่ยออกดอกสวยงาม ถ้าขาดน้ำ ดอกไม้นั้นก็จะเริ่มเหี่ยวแห้งและในที่สุดก็ตาย ถ้าขาดน้ำแห่งการอธิษฐานและหยุดการหายใจแห่งการอธิษฐานคนคนนั้นก็จะไม่มีชีวิตชีวาและดูแล้วจะไม่สวยงามนะคะและไม่มีความสุขเลย ข้าพเจ้านึกถึงต้นไม้นะคะชอบนะคะชอบเอาต้นไม้หรือว่า จาก ไปซื้อมาบ้างนะคะบางทีไปบ้านสมาชิกนะไปเห็นสมาชิกก็รู้ว่าเราชอบนะก็เอามาให้เราปลูกบ้างแล้วก็ยกมาให้เราเป็นกระถางนะ มาไว้ที่โบสถ์นะคะละเพื่อดูแลบางครั้งเนี่ยเราต้องไปภารกิจนะคะกลับมาบางทีไป เดินทางไปภารกิจเนี่ยนะหลายวันนะบางทีลืมนะลืมที่จะขอพี่น้องมารดน้ำให้นะกลับมานะบางต้นนี่ตายเลยนะคะโอ้โหนะ คือแบบ เจอแดดนะใบก็เหี่ยวนะคะใบก็แห้งนะขาดน้ำ 2-3 วันนะคะตายเลยนะบางต้นนี่ตายเลยนะบางต้นเนี่ยใบนี่ไหม้แดดนะแล้วก็ดินก็แห้งหมดเลยเพราะว่าไม่ได้รับน้ำนะชีวิตของเราก็เหมือนกันถ้าเราขาดนะน้ำแห่งการอธิษฐานเนี่ยนะจิตใจของเราก็ไม่มีสันติสุขนะคะไม่มีชีวิตชีวานะมีแต่ความทุกข์ <coughs> ขาดความชื่นชมยินดีนะ ขาดความชื่นบานในชีวิตนะคะไม่มีชีวิตชีวานะเหี่ยวแห้งนะ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ขาดน้ำนะไม่ขาดน้ำแห่งการอธิษฐานนะเติมน้ำในการอธิษฐานให้ชีวิตของเรามีชีวิตชีวาและเราจะเป็นคริสเตียนที่สวยงามอยู่เสมอนะคะข้าพเจ้าชอบพระคัมภีร์อยู่ตอนหนึ่งนะที่บอกว่า คนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพรคือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระเจ้าเขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำนะคะ เมื่อแดดส่องมาถึงเนี่ยก็จะไม่กลัวใช่ไหมคะ เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยหรือว่าต้นไม้นั้นน่ะหยั่งรากลึกลงในข้างลำธารน้ำนะดูดซึมเอาน้ำนะคะ เข้ามาหล่อเลี้ยงแม้ว่าบนผิวน้ำจะไม่มีน้ำ นะคะแต่ใต้ผืนดินนั้นมันจะมีน้ำนะคะดูดซึมเอาน้ำนะเหมือนชีวิตของเราให้ชีวิตของเราเนี่ยหยั่งรากลึกลงในพระวจนะของพระองค์หยั่งรากลึกลงในการอธิษฐานเพื่อเราจะรับน้ำนะเข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิตของเราแม้ในวันที่แดดแผดเผานะคะเราก็จะไม่มีความกังวลกวายเราก็จะไม่มีความกลัวไม่มีความวิตกกังวลเพราะว่าใบของเราชีวิตของเรานะจะยังคงสวยสดงดงามเขียวนะคะขจีแล้วก็สามารถเกิดดอกออกผลได้นะคะแม้ในวันที่ต้องเจอกับ นะคะสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราประการที่3สุดท้ายนะคะต้องเป็นคริสเตียนที่ขอบพระคุณในทุกกรณีไม่เพียงแค่มีความชื่นบานไม่เพียงแค่อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอนะประการที่3ก็คือต้องเป็นคริสเตียนที่ขอบพระคุณ ในทุกกรณี อาจารย์เปาโลได้ขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีและได้ขอบคุณพระเจ้าในขณะที่ถูกจำจองได้ขอบพระคุณพระเจ้าในขณะที่ถูกเฆี่ยนตีเพราะพระเยซูได้ขอบพระคุณพระเจ้าในขณะที่อดอาหารอดนอนเพื่อพระองค์อาจารย์เปาโลได้พูดใน1ทิโมธีบทที่1ข้อ12บอกว่า ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเยซูคริสต์เจ้าของเราผู้ทรงชูกำลัง ข้าพเจ้าด้วยว่าพระองค์ทรงพระกรุณาถือว่าข้าพเจ้าเป็นคนสัตย์ซื่อจึงทรงตั้งข้าพเจ้าให้ปฏิบัติพระราชกิจของพระองค์อาจารย์เปาโลผู้ที่ขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีคนนี้ได้ท้าทายเราในเช้าวันนี้ว่าจงขอบพระคุณในทุกกรณีหมายความว่าให้เราดำเนินชีวิตโดยการมองดูความร่าเริงของชีวิตนะคะ ให้เรามองดูความร่าเริงของชีวิต บางคนเนี่ยดำเนินชีวิตโดยการมองดูความมืดในชีวิตบางคนก็ดำเนินชีวิตโดยการมองดูความสว่างแห่งชีวิตคนที่ดำเนินชีวิตโดยการมองดูความมืดแห่งชีวิตนั้นไม่มีความเชื่อในพระเจ้าไม่มีความรักและไม่มีความหวังแต่คนที่ดำเนินชีวิตโดยการมองดูความสว่างแห่งชีวิตนั้นเขาจะมีความไว้วางใจในพระเจ้ามีความรักและมีความหวังอยู่เสมอและอาจารย์เปาโลได้ท้าทายเราในพระธรรม2โครินธ์บทที่9ข้อ15บอกว่าจงขอบพระคุณพระเจ้าเพราะของประทานซึ่งพระองค์ทรงประทานนั้น ที่เหลือจะพรรณนาได้ที่เหลือพรรณนาได้ สำหรับคนที่มองดู ทุกอย่างด้วยแง่บวกเขาจะขอบคุณพระเจ้าประตูแห่งความหวังจะเปิดอยู่เสมอส่วนคนที่ไม่มีการขอบพระคุณพระเจ้าประตูแห่งอนาคตจะปิดอยู่จนกว่าเขาจะกลับมาขอบคุณพระเจ้าพี่น้องที่รักคะในทุกๆวัน ไม่ว่าเราจะตกอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามถ้าเราคิดถึงพระคุณของพระเจ้าที่ทรงมีต่อเราเราก็จะดำเนินชีวิตด้วยการขอบพระคุณพระเจ้าได้เมื่อเราคิดถึงทุกอย่างเหมือนพระเยซูเราก็จะขอบพระคุณพระเจ้าได้ในทุกกรณีพี่น้องที่รัก เมื่อเรา ยืนหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ นะคะเงาจะอยู่ข้างหลังเราใช่ไหมคะ ซึ่งเรามองไม่เห็น แต่เมื่อเรายืนหันหลังให้ดวงอาทิตย์เงาจะอยู่ตรงหน้าเรา ชีวิตมนุษย์จะสว่างหรือมืดก็ขึ้นอยู่กับว่าเรายืนหันหน้าไปในทิศทางใด นะเชื่อว่าพี่น้องทุกคนนะคะเราทุกคนที่อยู่ที่นี่เราจะ มองดูชีวิตของเรานะคะดำเนินชีวิตของเราด้วยการมองดูความสว่างแห่งชีวิตนะคะเพราะเราจะมีความหวังใจในพระเจ้าเราจะมีความรักในพระองค์นะคะการดำเนินชีวิตของเราก็จะเต็มไปด้วยความชื่นบานนะคะความสดชื่นในฝ่ายวิญญาณมีใครบ้างในวันนี้ที่ความชื่นบานหายไปจากชีวิตมีใครไหมที่หยุดอธิษฐานและลืมที่จะขอบคุณพระเจ้าอยากให้เอา3สิ่งนี้กลับคืนมาเอาความชื่นบานกลับมาอีกครั้งนะคะเอาการอธิษฐานกลับมาและเอาการขอบพระคุณพระเจ้ากลับคืนมาเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับเราแต่ละคนพระเจ้าทรงประสงค์ให้เราทุกคนเป็นคริสเตียนที่ดีที่สวยงามในสายพระเนตรของพระเจ้าดังนั้นเมื่อเราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วเราจะเป็นคริสเตียนที่ไม่มีตำหนิและสวยงามในสายพระเนตรของพระเจ้าได้จงชื่นบานอยู่เสมอจงอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอจงขอบพระคุณพระเจ้าแล้วชีวิตของเราในแต่ละวันจะมีความสุขและสวยงามจริงๆขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านให้เราอธิษฐานพระเจ้าด้วยกันนะคะ พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงรักเราทั้งหลายพระองค์ปรารถนาให้ลูกๆของพระองค์มีความสุขและชื่นบานในชีวิตเป็นลูกที่ใกล้ชิดกับพระองค์เสมอด้วยการพูดคุยกับพระองค์ผ่านการอธิษฐานการวิงวอนและการขอบพระคุณแล้วพระองค์สัญญาว่าสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของเราไว้ในพระเยซูคริสต์เราขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะพี่น้องทุก